สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาขายตัวละครผมแดงสุดร้อนแรงที่ไม่ได้แรงแค่ look แต่ยังทำให้ทีมของคุณแรงขึ้นอีกเป็นกอง เชิญพบกับอุคินามิ yuzuha ครับ yuzuha เป็น agent limited rank S สาย support ตัวที่ สอง ของเกม หลังจากแอสตราเหยาซึ่งบอกได้เลยว่า เก่งไม่แพ้กันอย่างแน่นอนฮะ มาเริ่มกันกับดีไซน์ของตัวละครก่อนแล้วกันนะครับ
怖い話でもしてくれるの？
เพราะสำหรับผมแล้ว waifu มากกว่า meta เสมอ โดยน้องจะเป็นหนึ่งในกลุ่มที่เรียกว่า Spook Shack นะฮะ ซึ่งตอนนี้จะมีอีก สอง คนก็คืออลิสและก็มานาโตะ ด้วยนิสัยขี้แกล้งกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่อยู่บนใบหน้าตลอดเวลา เลยทำให้เธอกลายเป็นที่ชื่นชอบได้อย่างไม่ยาก ส่วนโมเดลก็จะเป็นสาววัยรุ่นผมแดงในชุดนักเรียนสีดำแดง ที่มาพร้อมร่มในมือและคามะทานุกิที่ซ่อนอยู่ที่หลัง น่ารักสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะฮะ แล้วก็เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าตรงขานั้นมันคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
あなたと私で響き合う。
私は。ああ、悪くない。
และถ้าชุดปกติยังไม่ดีพออีก yuzuha นั้นมาพร้อมกับชุดว่ายน้ำอีกด้วยนะครับ ขายไม่รู้จะขายยังไงแล้ว ระบบฟิสิกส์ที่สมจริง เนื้อหนังขาวนวลที่เปิดเผยมากขึ้น คามาเองก็เปลี่ยนชุดด้วยนะ เอาละครับ นอกจากความน่ารักที่ทะลุประหลอดแล้ว ความสามารถของเธอนี่แหละคือของจริง yuzuha คือ support ระดับ god tier ที่จะทำให้ทีมของคุณโหดขึ้นแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เรามาดู buff ที่เธอให้กันดีกว่า อย่างแรกเลยคือ buff Attack หนึ่งพันสองร้อย หน่วยให้กับทั้งทีม นอกจากนั้นยังเพิ่ม damage โบนัสให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพการสะสม Anomaly และ damage Anomaly เองก็เพิ่มไปอีกถึง สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือ yuzuha สามารถช่วยแปะท่าจากนอกสนามได้ด้วย โดยท่าที่แปะนั้นจะขึ้นอยู่กับท่าที่โดนศัตรูหลังจากที่ yuzuha ใช้ skill แบบใช้พลังงานหรือ ulti ครับ ซึ่งวิธีเล่นของ yuzuha นั้นก็ง่ายนิดเดียว เพียงแค่สลับตัวเป็นน้องตอนที่มีพลังงานมากพอที่จะใช้ skill จากนั้นพอกด skill เสร็จก็สลับตัวออก ต่อมาในส่วนของ W Engine นะครับสำหรับ yuzuha ถ้าอยากจะให้ passive ที่เพิ่มประสิทธิภาพการสะสม Anomaly กับความแรง Anomaly และ Disorder ให้ไปถึงสูงสุดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ณ ตอนนี้จะเป็นต้องกดอาวุธประจำตัวเท่านั้น ถ้าได้พูดตามตรงแค่ buff จาก yuzuha เองก็แรงมากพอแล้วฮะ ใครงบน้อยสามารถใช้ W Engine เจ้าประจำอย่าง Kaboom the Cannon อาวุธประจำตัวของลูซี่ได้เหมือนเคยนะฮะ หรือถ้าไม่มีอีกก็สามารถใส่อะไรก็ได้ แล้วก็ทำ Attack ให้ถึง สามพัน ก็เพียงพอแล้วสำหรับคนที่งบเยอะหรืออวยน้อง yuzuha นะครับ เรามาดูที่การปลด Mindscape กันบ้างสำหรับ เอ็ม หนึ่ง นะครับส่วนสำคัญคือ yuzuha จะพร้อมกด skill ทันทีที่เข้าต่อสู้ และยังเพิ่ม damage ให้กับทั้งทีมอีกประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์โดยรวมนะฮะ ก็ถือว่าเป็น M ที่ดีมากๆเลย เอ็ม หนึ่ง ในส่วนของ เอ็ม สอง เรียกได้ว่าโคตรเจ๋ง เพราะนอกจากจะเพิ่ม damage และสะสม Anomaly ให้กับทั้งทีมแล้ว เมื่อกด skill แบบเสียพลังงาน หรือว่าใช้ท่าไม้ตายจะสามารถบังคับทำให้เกิด Chain Attack ได้ด้วยนะฮะ ซึ่งตัวละครบางตัวสามารถได้รับทรัพยากรจาก Chain Attack อย่างเช่นเจนโดจะเข้าโหมดสีแดงทันที หรือวิเวียนจะได้ดอกไม้สองดอกนะฮะ สำหรับ เอ็ม สาม ถึง เอ็ม ห้า นั้น สำหรับผมแล้วถือว่าเฉยๆนะฮะ เป็นทางผ่านไปสู่ เอ็ม หก มากกว่า และสำหรับ เอ็ม หก นะฮะ เพิ่ม damage Disorder ทั้งทีมอีก หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สำหรับคนที่มีตังค์นะครับ จัดเลย ในเรื่องของการจัดทีมนะครับ เอาตรงๆ yuzuha เป็น support ที่ออกแบบมาเพื่อเล่นกับ agent สาย Anomaly ทุกตัวในเกม เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีตัว Anomaly อยู่แล้วก็แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ นี่เป็นเพียงทีมตัวอย่างที่สามารถใช้เล่นกับ yuzuha ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีม yuzuha วิเวียนเจนโด yuzuha วิเวียนเยนางิ yuzuha เยนางิมิยาบิ หรือทีมยุคบุกเบิกอย่าง yuzuha เบอร์นิสเจนโดก็โคตรแรงแล้วนะฮะ นอกจากนั้นยังสามารถใช้ไปโป้หรือเกรซได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวแบบ limited และที่กำลังมาแรงมากในช่วงนี้นั่นก็คือ
เรือทะลุจุดศูนย์ First Edition
ทีมมิยาบิโมโนไอซ์นั่นเองที่เอา yuzuha มาแทนไลคาออนนะครับทำให้ทีมนี้เล่นง่ายขึ้นมากเลย ในส่วนของ disc นะครับ เราจะใส่ช่อง หก เป็นควบคุม Anomaly แบบบังคับนะ แล้วก็เซตสองชิ้นจะใส่เป็นเซตสีม่วง Python Melody บังคับเหมือนกัน นอกจากนั้นจะใส่อะไรก็ได้นะครับ ขอแค่ Attack ถึง สามพัน ก็เพียงพอแล้ว ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอแล้วนะครับ ในตอนนี้อุคินามิ yuzuha คือตัวละคร support ที่ดีที่สุดในเกม ณ ตอนนี้สำหรับตัวละครสาย Anomaly ทั้ง buff ที่แรงมหาศาล แจกพลังงาน ให้กับเพื่อนๆ ความง่ายในการเล่น และความน่ารักระดับทำลายล้าง เธอไม่ใช่แค่ตัวละครที่ดี แต่เธอคืออนาคตของ Anomaly ครับ ใครที่กำลังลังเลอยู่ผมบอกได้คำเดียวว่า เปิดเถอะ แล้วคุณจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้และอยากได้ yuzuha มาครอบครองก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ที่มีเรื่องแนะนำก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว สำหรับวันนี้ ขอตัวไปเปิด yuzuha ก่อนนะครับ